สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับ มากันกับคอมเมนต์ชาวโลกครับ หลังที่จากก่อนหน้านี้นะครับ วาย จี Entertainment ครับ เรียกได้ว่าปล่อยทีเซอร์ออกมาอย่างยิ่งยวดเต็มอรรถรสกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ภาพนิ่งนะฮะหรือว่าเป็นวิดีโอนะครับ คราวนี้ครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาปล่อยออกมาแล้วครับสำหรับ MV Teaser BLACKPINK นะครับซึ่งยังไม่ทันไรเลยครับทะลุล้านกว่าเป็นที่เรียบร้อย เปิดทีเซอร์ MV มาอย่างอลังการปีกขนาดใหญ่ฮะสิ่งที่เราเห็นก็คือบุคลิกของแต่ละคนนะครับเราสังเกตเห็นจีซูนะครับเธอปิดตาไว้นะฮะบนผ้าปิดตาของเธอนี่ก็มีลวดลายของดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ในส่วนของเจนนี่นั้นเธอมาด้วยลุคที่คล้ายๆกับโปสเตอร์ที่ออกมาก่อนหน้านี้ แต่ว่าเธอมีการเหมือนจะเจาะปากนะครับตรงกลางไว้ตรงนี้ ในขณะที่โรเซ่เองเธอก็แต่งหน้ามาเข้มเหมือนกันนะครับ ดูที่ดวงตาของเธอเนี่ยจะเป็นการทาสีเขียวๆอ่อนๆหน่อยนะ ภาพตัดมาที่จีซูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งลุคนี้เราสังเกตเห็นได้ว่าเธอสวยมากอีกแล้วครับท่าน เพลงนี้ไม่วายที่จะแสดงเห็นว่าเธอนั้นสวยจริงๆ ในขณะที่ลิซ่าครับมาในลุคผมสั้น การแต่งหน้าที่อลังการมากอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ผมสังเกตเหลือบไปเห็นที่ฟันของเธอเนี่ยเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่ฟันของเธอนะ ดวงตาเธอเปล่งประกายเป็นสีฟ้า เรียกได้ว่าทำให้แอดเนี่ยตายอย่างสงบและศพสีชมพูกันเลยทีเดียวจ้า เมื่อเห็นเป็นเช่นนี้ชาวโลกต้องตกตะลึงกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปชมคอมเมนต์ชาวชาวโลชาวโลกที่มีต่อ BLACKPINK กับ Teaser MV Comeback ในครั้งนี้ครับ How you like that เมนที่หนึ่งกล่าวว่า จริงๆ แล้วฉันสามารถมองเห็นความสวยงามของภาพและพลังที่แข็งแกร่งได้ด้วยแค่ทีเซอร์กระพริบตารอมานานมากสำหรับสิ่งนี้ ฉันกำลังจะร้องไห้นะ <laughs> เมนต่อมากล่าวด้วยความตื้นตันบอกว่าฉันทำปุ่มเล่นซ้ำจนแตกเสียงเพลงเหมือนตอนที่คุณประกาศการมาถึงของราชินีที่รัก เมนต่อมาชาวยุโรปท่านหนึ่งบอกว่ารอไม่ไหวแล้ว พวกเขาดูดีในลุคของลิซ่านั้นดีมากเลย ชอบผมสีดำสั้นและก็การแต่งหน้า เมนต่อมาครับ การผลิต MV ครั้งใหญ่คุณภาพสูง BLACKPINK จะสังหารได้อย่างแน่นอน เมนต่อมากล่าวเพียงสั้นๆ แต่ได้ใจความบอกว่า Song of the Year เพลงแห่งปี เมนต่อมากล่าวบอกว่า ฤดูร้อนจบลงแล้ว แต่ BLACKPINK กำลังจะนำความร้อนกลับมาอีกครั้ง เมนต่อมาบอกเพียงสั้นๆ ว่าการกลับมาในครั้งนี้จะทำให้ฉันเป็นบ้าแน่ๆ เมนต่อมากล่าวว่ากลิ่นอายเพลงนี้เหมือนฉันกำลังดูจูรูจูรู และก็ Kill This Love เมนต่อมากล่าวสั้นๆ เช่นเดียวกันว่า นี่เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันยังมีชีวิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบ <laughs> ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเป็นปีที่วุ่นวายนะ แต่ว่า BLACKPINK เนี่ยคือทำให้เธอคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบ <laughs> โคตรจี้ เมนต่อมาบอกว่าหากจีซูไม่ได้พูดคำว่า BLACKPINK in your area ฉันจะต้องผิดหวังอย่างแน่นอน เมนต่อมาบอกว่าทุกคนสวยแต่ฉันประหลาดใจที่ลิซ่าเธอดูเหมือนคลีโอพัสตาดูมีเสน่ห์มาก เมนต่อมาบอกว่าจีซูปิดตาด้วยดอกไม้อาจหมายถึงจีซู ถูกความรักอันจอมปลอมปิดตาไว้ซึ่งดอกไม้นั้นก็หมายถึงความรักหรือเปล่า ตีความได้แบบน่าคิดนะ ในขณะที่อีกคนหนึ่งครับ บอกว่าโปรโมทแรกพี่จีซูปิดทุกอย่างยกเว้นตา แต่ใน เอ็ม วี ปิดด้วยดอกไม้ อาจจะแบบก่อนหน้านี้มองความรักเป็นสิ่งที่สวยงามจนมันทำร้ายเธอ จนได้เห็นความจริง หญิงสาวท่านหนึ่งบอกว่ามันดูเหมือนภาพยนตร์แอคชั่นเลย หญิงสาวท่านหนึ่งมาถามว่าสระว่ายน้ำอยู่ที่ไหนครับ เธอคงต้องการธรรมชาติบ้างนะฮะ เมนต่อมาบอกว่าตอนนี้ในตูนิเซีย ในเวลานี้ฉันใช้เวลาเพื่อดูทีเซอร์ใหม่ของ BLACKPINK และอยู่กับสิ่งนี้เมื่อฉันประหลาดใจกับความงามของสาวๆ รู้สึกว่าวันที่ ยี่สิบหก มิถุนามันจะฆ่าเราอย่างช้าๆ รอเวลานี้อยู่ เมนต่อมาคุณจาขอบบอกว่าจะสร้างสถิติโลกครับ โดยการบอกว่าเราต้องทำให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านวิวในวันแรก มารีนเธอบอกว่าใกล้เข้ามาถึงแล้วฉันกระตือรือร้นที่จะเห็นพวกเขาในตอนนี้ฉันรักคุณมาก ราชินีของฉัน ฉันไม่สามารถรอที่จะเต้นกับ BLACKPINK ได้เร็วๆ มากันเถอะ เพลงที่คาดไว้ของราชินีของฉัน เมนต่อมาบอกว่าแนวคิดเกือบจะคล้ายกับ Kill This Love โอเคฉันรู้แล้วตอนนี้ เมนต่อมาจากเวียดนามบอกว่าโอ้พระเจ้า เอ็ม วี ที่ยอดเยี่ยมนั้นคืออะไรมันหรูหราและสวยมาก ตัวละคร BLACKPINK สวยมากและเจ๋งมาก ฉันแน่ใจว่า เอ็ม วี การกลับมาครั้งนี้จะยอดวิวจะสูงมาก ฉันมาจากเวียดนามและฉันรัก BLACKPINK และ วาย จี เช่นเดียวกับชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่าโอ้พระเจ้าพวกเขาสวยมากและฉันไม่สามารถหยุดที่จะดูทีเซอร์ได้ อีกแค่สองวันพวกเขาจะกลับมาแล้ว เหมือนกับชาวกัมพูชาคนหนึ่งบอกว่าขนาดนี้ฉันยังหยุดดูทีเซอร์ไม่ได้เลย เมนต่อมาบอกว่า สองพันยี่สิบ ปีแห่ง BLACKPINK เมนต่อมาบอกว่าเจนนี่เจาะริมฝีปากของเธอลิซ่ามีฟันเพชรหน้ากากของจีซูมีดอกไม้แสดงถึงความงามโรเซ่เธอมีแววตาที่ดุดันนี่คือการกลับมาอีกครั้งของราชินี เมนต่อมาบอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ นี่คือยุคสมัยของทุกคน ใช่ราชินีกำลังจะกลับมาทำให้หายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว <laughs> เมนต่อมาบอกว่า YouTube ต้องเมามาอย่างแน่นอน และมันเป็นความผิดของเราที่จะทำให้โลกอินเทอร์เน็ตแตกอีกครั้งหนึ่ง เมนสุดท้ายบอกว่าถ้านี่คือทีเซอร์ ฉันไม่สามารถจินตนาการ เอ็ม วี ที่แท้จริงได้จริงๆ พวกเขาจะวางระเบิดแน่นอน ฉันไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้วและนั่นคือคอมเมนต์ทั้งหมดของชาวโลกนะครับ ใครที่อยากอ่านคอมเมนต์อีกก็เข้าไปอ่านใน Facebook หรือใน YouTube ของ BLACKPINK โดยตรงเลยนะครับ หากคุณชอบใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่กับคอมเมนต์ชาวโลกนะครับ อีกไม่กี่วันก็ comeback แล้วนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเธอด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ